แชร์ประสบการณ์สุ่มเสี่ยงโดนรีไทร์หลายคนอาจจะงงว่าแบบรีไทร์คืออะไร รีไทร์ก็เหมือนการเชิญนักศึกษาออกจากระบบการศึกษาทุกคน เพราะว่าด้วยอาจจะเป็นคุณสมบัติของเราไม่ถึงตามที่คณะกำหนด หรือว่าเกณฑ์คะแนนของเราไม่ถึงตามที่คณะหรือมหาวิทยาลัยกำหนด ซึ่งเราอะเรียนนิติมธหลายคนที่ติดตามเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหม เราขออธิบายเลยแล้วกันว่ารีไทร์ของมธอันนี้เฉพาะคณะนิติมธนะทุกคน ขอ disclaimer ก่อนว่าของนิติมธเท่านั้นนะทุกคน ของคณะอื่นไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันไหม แต่นิติมธจะคิดแบบนี้ก็คือ เอาวิชาบังคับของปี 1 และปี 2 มาคิดรวมกัน คือตอนปี 1 ปี 2 เราจะต้องเรียนวิชาบังคับกฎหมายทั้งหมด 12 ตัวใช่ไหมทุกคน มันก็จะมีตัวอย่างเช่น อาญาทั่วไป อาญาภาคความผิด กฎหมายแพ่งทั่วไป กฎหมายนิติกรรมสัญญา สัญญาทางพาณิชย์ ละเมิด อะไรเงี้ยทุกคนบาบารวมแล้วอะมันจะเป็น 12 ตัวใช่ไหม ก็คือเราจะทั้งหมด 12 ตัวเนี่ยมาคิดคะแนนรวมกัน ซึ่งมันก็คือ 1,200 คะแนน แต่เราอ่ะจะตัดที่ 60%ใช่ไหมทุกคน 60%ของ 1,200 คะแนนคือ 720 คะแนนนะ เราต้องทำให้ถึง 720 คะแนน ซึ่งถ้าเราลงวิชาเลือก นะทุกคน วิชาเลือกพวกนั้นนะก็จะเพิ่มเพดานมาตรฐานที่เราตัดคะแนนไปอีก สมมุติเราลงวิชาเลือก 2 ตัวใช่ไหมทุกคน จากที่เราต้องทำให้ได้ 720 คะแนนอะเราก็ต้องทำให้ได้อีกเท่าไหร่ 720 บวก 120 เนาะ เพราะเราลงวิชาเลือก 2 ตัวก็จะเป็น 800 800 800 840 840 คะแนน ใช่ คือเราอ่ะก็ต้องเพิ่มเพดานขึ้นไป แล้วก็เอาให้ได้ 60%เนาะ แล้วถามว่ารีไทร์คิดตอนไหน หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ารีไทร์เขาจะคิดตอนเราอ่ะจบปี 3 นะทุกคน คือเหมือนเขาให้โอกาสเรา 1 ปีอ่ะ เพื่อที่จะแบบไปโรงเรียนไปแก้ไปซ่อมใหม่เนาะ วิชาที่เราตกอะไรเงี้ย ก็คือพอเราจบปี 3 ปุ๊บอะเขาก็จะเริ่มแบบแจ้งแหละว่าเราจะโดนรีไทร์หรือเราไม่โดน หรือบางครั้งอะได้ข่าวมาว่าอาจจะไม่มีคำลาจากคณะเลย อาจจะแบบโดนเด้งออกจากทะเบียนนักศึกษาไปเลยนะทุกคน หรือบางคนอาจจะโชคดีที่แบบคณะโทรมาแจ้งเนาะว่าแบบไปเขียนใบลาออกซะจะได้แบบไม่ต้องโดนเด้งออกอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัวเราอะคือเราอะรู้ตัวไว้ใช่ไหมทุกคนว่าเราอะสุ่มเสี่ยงโดนรีไทร์เพราะว่าเราอะสอบตกประมาณ 5-6 ตัวเนาะ ซึ่งพอมาคำนวณคะแนนแล้วอะมันไม่สามารถเอาคะแนนวิชาอื่นอะมาช่วยสมทบวิชาที่เราตกได้เลย เพราะว่าคะแนนเราเวลาเราสอบผ่านอะเราก็จะผ่านแค่แบบ 60 65 70 อะไรเงี้ยทุกคน ซึ่งมันทบคะแนนก็ทบได้น้อย แต่ว่าเราอะสอบตกเยอะใช่ไหมทุกคนเนี่ยทีเนี้ยเราก็เลยต้องมาลงเรียนใหม่ คือวิชาตอนนี้ที่เราเรียนนะทุกคน ขณะที่เราอยู่ปี 3 เพื่อนๆก็เรียนวิชากฎหมายปี 3 กันไป แต่เราอะก็ยังลงเรียนวิชาปี 2 อยู่ ซึ่งตอนเนี้ยเราก็ concern มากเหมือนคอยแบบมาชดใช้เวรกรรมที่เราเคยทำไว้เนาะว่าแบบไม่ตั้งใจเรียนหรือว่าไม่ได้เข้าสอบอะไรเงี้ยบาบาเดี๋ยวคลิปอื่นเราก็จะมาบอกเนาะแบบ